เฮ้ย ยังวะ 6-3
ขี้โกงมากนะครับคนนี้
เฮ้ย ยังวะ 7-3 เฮ้ย 8-3 เฮ้ย คนลุกตัว คนลุก 8-3 4-8
5-8 หรือเปล่า
เฮ้ย 4-8 หาเปล่า เอ้า 58 นี่
เสียไปบัดนี้
6-8
นี่ เฮ้ย เฮ็ดบาปอ้ายบักนี่
9-6 ขอเติมก่อนนะครับ เพื่อสาม ทำได้หมด 9-6 เสีย ลูกเดียว ลูกเดียวนะ ลูกเดียวนะ เฮ้ย เจ็ด ไป
ผมจะมาทวงเข็มขัดผมครับ